ทำอะไรก็ดูง่ายไปหมด พี่รวยใช่ไหมคะ
ได้เวลาเฉลยแล้วค่ะ ที่จริงพี่คือ
พี่จนจริงๆนี่แหละค่ะน้อง ความจริงพี่เป็น CEO บริษัทไทยเดินเล่นนะคะ ถ้าใครดูคอนเทนต์ก่อนหน้านี้พี่เป็น CEO จริงค่ะ แต่เป็น CEO บริษัทไทยเดินเล่นนะคะไม่อยากทำให้ทุกคนเครียดกันค่ะ
ไม่
วันนี้ก็เลยมาลองใช้ชีวิตแบบง่ายๆให้ทุกคนดูเราไม่จำเป็นต้องทำให้ชีวิตเรายุ่งยากก็ได้นะคะ
ค่ะ เรา
ถ้าเราทำให้มันง่าย มันก็จะง่ายค่ะ เห็นพี่ถ่ายคลิปทำอาหารทำไมพี่ก็อยู่ดีกินดีทุกวันเลยนะคะจะบอกว่าไม่มีตังค์ได้ยังไงวันนี้จะพาเข้าครัวกันนะคะ
นะ เดี๋ยว
มาดูว่าวันที่เราใช้ชีวิตง่าย
คะ
ๆ ก็มี วันที่เรากินอะไรง่าย ๆ ก็มีค่ะ เราก็เลยไม่ได้ถ่ายลงเรามีหลายมุมมองนะคะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกมุมมองไหนให้ผู้ชมดู
คน แล้ว
บางทีเราก็ไม่ได้ลงให้โลกโซเชียลเห็นทั้งหมดหรอกค่ะ เราก็แค่อยากเสนอมุมมองในสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนเห็น วันนี้ก็เลยมาลองเสนอเมนูง่ายๆ ไข่เจียวแบบนี้ปลากระป๋องแบบไม่โกงค่ะ
กับ
บอกเลยว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่หมดหม้ออร่อยมากแล้วก็ทำง่าย
อ
ที่สำคัญวันนี้เราใช้งบแค่
ที่
25 บาทไข่2ฟองกับปลากระป๋องอีกหนึ่งกินอิ่มกัน2คนได้ค่ะ
ไข่ กิน
เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตเราจะเป็นยังไง ขึ้นอยู่กับที่เราเลือกนะคะบางคนเลือกทำตามความฝันของตัวเองบางคนเลือกทำตามความฝันของพ่อแม่
บาง บาง
หรือแม้แต่บางคนหนี้สินบังคับให้เราเลือกแต่ทุกอย่างที่พูดมาถ้าใจเราไม่สู้จริงทำไม่ได้นะคะ
แม่ แต่
ไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ดีทั้งนั้นค่ะ ถ้าทำให้ใจเรามีความสุขชีวิตเรามีความสุข
ชีวิต
ครอบครัวมีความสุข ชีวิตเราก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะสำหรับเอไม่ว่าจะทำอาชีพไหน
ค่ะ
หรือว่าทำอะไรแค่ไม่เดือดร้อนคนอื่นผิดกฎหมายดีทั้งนั้นค่ะแล้วก็ความสำเร็จในชีวิตของคนเราไม่ได้วัดกันที่เงินทอง
ขอ ไม่ ดี แล้ว
ไม่ได้วัดว่าใครมีรถหลายคันมากกว่า
ไม่
ไม่ได้วัดว่าใครมีบ้านหลังละหลายสิบล้านเพราะชีวิตคนเราต้องการแค่ความสุข
ไม่ เพราะ
ใครมีความสุขก่อนก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
เพราะทุกวันนี้ที่เราหาเงินก็เพราะมาซื้อความสุขให้ตัวเองค่ะ ส่วนพวกบ้านหลังใหญ่หรือว่ารถหลายคัน การได้เที่ยวต่างประเทศคือผลพวงของการหาเงินเพื่อซื้อความสุขค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าเงินไม่สำคัญนะคะเงินนี่แหละค่ะคือตัวผลักดันให้เรามีความสุขด้วยใครบอกว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้อย่างน้อยก็ซื้อสุขภาพดีๆให้กับครอบครัวเราได้ค่ะเวลาเจ็บป่วยก็ได้หาหมอโรงพยาบาลดีๆอยากพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนก็ได้เวลาหิวก็ไม่ต้องอดอยากนี่แหละค่ะคือข้อดีของการมีเงินเพราะเงินซื้อความสุขได้ค่ะถ้าใครมีเงินแล้วไม่มีความสุขแสดงว่าเขายังไม่เจอความสุขที่ใช่นะคะ
ก็ แต่ เงิน ใคร อยาก เวลา อยาก เวลา นี้ เพราะ แต่ แต่
บางคนมีเงินหลายสิบล้านก็จริง แต่ชีวิตเขาต้องทุกข์เพราะเงินก็มีค่ะ เพราะฉะนั้นเอถึงบอกว่าความสุขไม่ได้วัดกันที่เงินทองวัดกันที่หัวใจวันนี้เอจะยังเป็นหนี้
ค่ะ แต่ แม้
ยังไม่มีลูกเต้าไม่สามารถกลับไปอยู่กับพ่อแม่ได้วันนี้ได้กินแค่ไข่เจียวกับปลากระป๋อง
ยัง หรือ
แต่เชื่อไหมคะว่ามันก็เป็นความสุขเล็กๆเหมือนกัน ความสุขที่ได้อยู่กับสามี ความสุขที่ได้กินข้าวพร้อมกัน อย่างที่เอบอกในคลิปก่อนๆ ว่าให้เราหัดมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ เก็บเกี่ยวความสุขในชีวิต ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ทำให้ความสุขเกิดขึ้นได้ทุกที่แค่นี้ชีวิตเราก็จะมีความสุขแล้วค่ะการใช้ชีวิตง่ายๆ
แค่ การ
มีความสุขกับอะไรง่ายๆทำให้เราเห็นเป้าหมายในชีวิตชัดเจนขึ้นนะคะ
จะทำ
วันนี้เราพยายามเต็มที่แล้ว ไม่ต้องเสียใจกับมันเลยค่ะ เพราะวันหน้าผลพวงของความตั้งใจในวันนี้ มันจะต้องส่งผลดีอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่กำลังท้ออยู่ อย่างน้อยก็มีเอที่กำลังล้มเป็นเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าได้อะไรจากคลิปนี้ จะได้มากได้น้อยไม่เป็นไร ขอแค่ให้ทุกคนได้ฮีลใจสักนิดหนึ่งก็ดีใจแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้เอด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้ดูคลิปใหม่กันนะ